ทุกเช้าเลย อากาศหนาวเนี่ย ไม่ติดอีกแล้ว
สตาร์ทไม่ติด โอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย เออ วัดค่า ซี ซี เอ ดูสิ โอ้ก็โวลต์นี่ก็ยัง สิบสองจุดสามเจ็ดแต่โอห์มก็ สิบสามจุดศูนย์สอง มิลลิโอห์มนะ ทีนี้มาดูค่า ซี ซี เอ เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ด ซี ซี เอ เองเลยดิ โอ้ยไม่ถึง สามร้อย เลย โอ้โห โชคดีมากนะที่ยังมีจัมสตาร์ทผมซื้อไว้ตั้งแต่นานแล้วล่ะ ไหนลองสิ ใช้ได้ฮะ โอ้โห ขนาดไม่ได้ใช้นานนะ แบตแค่ขีดเดียวโหยกนิ้วให้เลยนะฮะ จัมสตาร์ทนะฮะ แล้วผมก็มาถึงบ่อกุ้งผมนะครับ ก่อนที่จะไปตัดหญ้าครับ ผมก็คีบนะครับนี่ฮะ คีบเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ suour นะครับที่ผมซื้อมาเหมือนกันนานแล้วฮะ ได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะฮะ
โมเดล เอ็ม เอช หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอ นะครับ Smart Fast เต็มที่เลย สี่สิบ แอมป์นะฮะ
มันก็จะมีขนาดของแอมป์แบตให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ เจ็ด แอมป์มาไล่ไปเรื่อยนะครับ ถึงนู่นแหละครับ สองร้อย แอมป์ขึ้นไปนะครับ มีปุ่มให้กดอย่างเงี้ยกดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ
ทีนี้ของผมนี่ แปดสิบ แอมป์นะ แปดสิบ แอมป์ถึง สองร้อย หรือว่า ยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ได้นะ จึงเปลี่ยนมาตรง สิบสอง แอมป์เอา ยี่สิบ ไปเลย ไปที่ ยี่สิบ เอ แต่มันปล่อยจริง สิบสาม นะครับ สิบสามจุดสอง แอมป์อัตโนมัตินะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ ถ้าทำเสร็จมันก็จะเด้งออกนะครับ อ่า เริ่มกระเพื่อมแล้วนะครับ โอ้โห นี่เดือดใหญ่แล้วตัวนี้ ทีนี้ผมก็จะไปตัดหญ้าคันบ่อกุ้งก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ
และแล้วผมก็ตัดหญ้าคันบ่อกุ้งเสร็จนะฮะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับก็ถอดนะครับ ถอด suour เก็บนะครับ แล้วก็วัดค่า ซี ซี เอ ได้เท่าไหร่นี่มองไม่เห็น โอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ย สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ซี ซี เอ ก็เพียงพอแล้วครับ ในการสตาร์ทรถ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ แล้วผมก็ไปสตาร์ทแหละครับ
และนี่ก็คือ จัมสตาร์ทนะฮะที่ผมมีไว้ติดรถนะฮะแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะมีไฟด้วยนะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับนี่มีไฟฉุกเฉินมีไฟฉายด้วยนะครับ และที่จำเป็นที่ต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องชาร์จและก็เครื่องฟื้นฟูในตัวนะครับยี่ห้อsuour นะครับก็ราคาไม่แพงหลักพันนะฮะควรจะมีไว้ ติดรถไว้นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเครื่องวัดแบตเครื่องวัด ซี ซี เอ นะฮะ เอ อี สามร้อยนะฮะ ก็ควรจะมีไว้นะจะได้ตรวจสภาพเช็คแบตได้นะครับวัดค่า ซี ซี เอ ได้เลยค่ามันต่ำก็สามารถที่จะ เอาเครื่องฟื้นฟูที่ชาร์จได้เลยเอาหล่นไป <laughs> ทีนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะมีไว้ติดรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นจัมสตาร์ท เครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่ นะฮะsuour เครื่องวัดแบต เอ อี สามร้อยนะครับคลิกที่ลิงก์ในคำบรรยายใต้คลิปได้เลยนะครับคำบรรยายใต้คลิปนะฮะไปเลือกซื้อเลือกหาด้วยตัวของท่านเองเลยครับ